Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เย้มาทีเดียวมาโอเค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  อยากได้อะไรหมอกินบอกคุณยายเมื่อวานเดี๋ยด้วยลยกินอะไรน่ากินอะไรน่าอยากได้อะไรน้าแต่เค็งเลยแต่เค็งเลยน้าสวยงามสวยไหมจะเอาตบเบอร์รี่อ่ะรู้แล้วตัดสวยไหมตัดเขาหนึ <an> <N> ่ง <an> ง <N> ่ายไหมสวยไหมอ้าวจะตัดอย่างนี้ได้ไงเล่าเฮ้ยตัดอย่างนี้ไม่ได้ต้องัดนี่ไม่ได้ตัดให้มันยาวๆไปอย่างนี้นี่แล้วจะตบอะไรเดี๋ยวกันที่เดี๋ยวกันอมุนเลขหกหน่อยไม่เห็นเลขหก อจะตัดไงเนี่ยอร่อยอร่อยไหมน่ฮะอร่อยมาเอาอะไรอ่ะถามคนนั่งอยู่ใกล้แอะนี่คุณยายบอกว่าลกเบนไมกินลเเขาอยากกินตุเร่เนี่ยลูกเปี๊ยกินไม่ไหวนลุงไม่ชอบพาเขาอยากกินตุ่ลุงไม่ชอบตุรคุณยายกเลย